สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honor Magic V สาม นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะครับ เห็นว่าจองยาวไปถึงเดือนธันวาคมแล้วนะ ณ วันที่ผมอัดคลิปนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะ เพราะอะไรรู้ไหม มันบางมากนะครับ นี่คือฝาพับนะ ไม่ใช่มือถือธรรมดานะครับ แต่เป็น sizing และน้ำหนักเดียวกันเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ ขอพูดยาวๆไปเลยละกันนะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีของแถมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับถ้าแกะออกมานะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆด้านในนะครับ ค่อนข้างครบเลย ในกล่องนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นหัวชาร์จ ไม่ใช่สิ เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ เป็นสายที่ให้มาแบบยาวด้วย ใส่กล่องแยกมาเลยตามมือถือราคา ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แพคเกจจิ้งหรูมาก อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเคสครับ เป็นเคสนะครับ อันนี้ เคสเนี่ย มันจะเป็นเคสที่สามารถสวมใส่เป็นสองชิ้นได้นะครับ ผมเคยลองที่งาน เวิร์กช็อปแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เคสนะครับ ขอไม่แกะแล้วกัน เดี๋ยว insert รูปเข้าไปแทนนะครับ ไม่ต้องซื้อแถมเลย โคตรดีนะ ครับ แล้วก็มีอะไรอีก น่าจะเป็นหัวชาร์จหนักมากเลย จริงด้วย หัวชาร์จรุ่นนี้เนี่ยเขาแถมของใหญ่มาเลยนะครับ ร้อยวัตต์ เลิศมากนะครับ จริงๆมันรองรับที่ หกสิบหก วัตต์นะครับ แต่เขาให้ ร้อย วัตต์มาเลยนะครับ ก็เอาไปใช้กับ Honor รุ่นอื่นได้นะ เพราะจบเครื่องนี้แล้วคงไม่ได้จบ คงจะต้องซื้อเครื่องอื่นนี้แน่นอน เพราะมันดีมาก แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ตัวเครื่องก็รองรับชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์นะครับ ปกติก็จะรองรับ คิว ไอ เนี่ยแหละ แต่ ถ้าเราซื้อของตรงรุ่นมานะครับ ของ Honor เองก็จะรองรับที่ ห้าสิบ วัตต์เลย เป็นแท่นชาร์จตั้งนะครับ ตัวเครื่องจริงต้องบอกว่านี่คือมือถือฝาพับในขนาดที่มือเดียวถือได้นะครับ คือมันเป็นมันคือจุดขายที่แข็งมากๆของ Honor Magic V สาม เลยทีเดียวนะครับ ก็คืออ่ามันแก้ pain point ในแง่ของ เฮ้ย ฉันอยากใช้ฝาพับ อยากใช้จอใหญ่ๆ แต่ เครื่องที่มีจำหน่ายในตลาดเดิมอ่ะมันหนาไปนะครับ มันพกพายาก มันหนักนะ ตัวนี้เนี่ยออกมาแก้ทุกอย่างเลยครับ ทั้งเรื่องของความบางนะครับ บางแค่ เก้าจุดสอง มิล บางกว่ามือถือบางรุ่นอีกนะครับ แต่นี่คือฝาพับแล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ก็ใส่มาครบนะครับ คือไม่ได้แบบบอกว่า เฮ้ย ฉันบางแล้วฉันตัดนู่นตัดนี่ออก มันไม่ใช่ ตัวนี้ใส่มาครบเหมือนเดิม ทั้งเรื่องของความทนทานของ body นะครับ เพราะใช้ super steel นะครับ จับเนี่ยก็จะเหมือนแบบโลหะนี่แหละ แต่พวกความทนทานเรื่องของความแข็งแกร่งรองรับแรงกระแทกต่างๆ ดีกว่าเยอะนะครับ ฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังแบบกระจกผิวเรียบด้านธรรมดานะครับ โดยกล้องเนี่ยเขาก็ใส่มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งตัวเนี้ย ตัวหลัก ห้าสิบ นะครับ ตัว Ultra Wide กล้องซูมก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ต้องบอกว่าที่เขาอธิบายมาก็คือเรื่องของการดีไซน์โมดูลกล้อง แล้วก็เรื่องของฮาร์ดแวร์ภายในก็คือมันบางมากนะครับ ถ้าผมกางออกมา มันบางข้างละประมาณ สี่ มิลนิดๆนะครับ แล้วตัวเครื่องตัวกล้องเนี่ยมันนูนจากตัวเครื่องไม่มาก เพราะเขาออกแบบโมดูลกล้องใหม่นะครับ ไม่ให้มันหนาจนเกินไปสำหรับหน้าจอก็ต้องบอกว่าจอเนี่ยดีทีเดียวนะครับ ก็มาจับมากับจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วด้านนอกนะครับ ซึ่งด้านนอกเนี่ยกระจกจะค่อนข้างแข็งแกร่งกว่า เพราะว่ามันเป็นตัวแบบเป็นตัวหน้าด่านนะครับ ในการแบบเฮ้ยเราก็ใช้งานทั่วไปถ้าเราไม่อยากจะกางออกมานะครับ ก็ต้องบอกว่าการทัชสกรีนการแสดงผลต่างๆทำได้ดี แล้ว ratio อัตราส่วนต่างๆ ก็คือเป็นมือถือปกติเลยนะครับ ถ้าผมมองข้างหน้าเนี่ย มันจะ เรียกว่ามันจะไม่บีบจนเกินไปแบบบางแบรนด์ หรือมันจะไม่กว้างจนเกินไปแบบเหลือสั้นลงมานะครับ มีพื้นที่การแสดงผลต่างๆ ก็เรียกว่าใครที่เพิ่งปรับเพิ่งปรับจากมือถือปกติมาก็แทบไม่ต้องแบบเฮ้ยปรับมุมมองการแสดงผลใหม่นะครับ เมื่อกางออกมาเนี่ย ก็จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดเก้าสอง นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าขนาดนี้ใหญ่ทีเดียวนะครับ เหมาะกับอ่ามันเป็นมันเป็น ratio ที่เหมาะกับการเซฟโซเชียลหรือใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ดูเว็บนี่ลื่นเลย ใช้งานเอกสารได้ดีนะครับ อ่าน พี ดี เอฟ ดูหุ้น ดูกราฟต่างๆนะครับอ่ะผมลองเปิดดู นะครับ วันนี้ Bitcoin ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูกราฟเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ต้องบอกว่า มันคือมือถือที่ เอาไว้เทรดหุ้น เอาไว้เทรดคริปโตได้เลยนะ เพราะว่าดูกราฟเนี่ย โอ้โห ปกติมันมือถือมันไม่กว้างขนาดนี้ แต่ตัวนี้เนี่ย สะใจนะครับ ดู indicator ต่างๆได้นะ เป็นอะไรที่ดีมากครับ หรือจะเซฟโซเชียลใช้งานต่างๆ ก็มีการอัปเดตหรืออ่าทำแอปออกมาแล้ว แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่นะ ก็คือบางแอปอ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจอใหญ่อย่าง Lazada หรืออ่าแอปที่ บางตัวที่เขาไม่ได้ทำมาแบบรองรับจอด้านในอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการแสดงผลหน่อยนึง อันนี้ก็เป็น เอฟ วาย ไอ แล้วกันนะครับ เพราะมันมีอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันที่เขาไม่ได้ทำออกมานะครับ นอกนั้นถือว่าดีเลยสำหรับการใช้งาน Experience ในการแบบดูคอนเทนต์อะไรต่างๆ ผมว่าดีทีเดียว อีก item ที่เป็น optional นะครับ จะซื้อไม่ซื้อก็ได้ก็คือ Honor Magic Pen นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เนี่ยให้คุณสามารถ touch screen หรือแบบเขียนบนหน้าจอได้เลยนะครับ จะเป็นหน้าจอด้านนอก หรือผมอยากเขียนบนหน้าจอใหญ่ๆ ก็กางด้านในออกมา นี่ ก็สามารถ touch screen ได้ทั้งสองหน้าจอนะครับ ซึ่งบางคนอ่ะก็จะถนัดบนหน้าจอใหญ่มากกว่า เอาไว้จดบันทึกจดประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เลย นี่เป็น Handwriting Note นะครับ และจริงก็โหลดสามารถโหลดพวกแอปจดบันทึกแอป Pen อะไรต่างๆเข้ามาได้นะครับ ก็จะมีการใช้งานที่ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับ และที่น่าสนใจคือสามารถรองรับแรงกดได้ด้วย คือ stylus อ่ะมันไม่ใช่เทคโนโลยีเดียวมาคอมก็คือคุณต้องเสียบชาร์จอยู่ดีนะ มันมีพอร์ต Type C แบบดึงหัวออกมาแล้วก็เสียบชาร์จ แต่สามารถใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ แต่เมื่อที่มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคืออ่าในเคสหรืออุปกรณ์เสริมของ Honor Magic V สาม เนี่ยมันไม่มีที่เก็บปากกานะครับ จะไม่เหมือนคู่แข่งคู่แข่งเนี่ย อ่าเขา ศึกษาตัวนี้ได้ดีกว่านะครับ คือเขาซื้อปากกาแล้วแถมเคสเลยแต่ของ Honor ไม่ได้แถมมา ก็แอบเสียดายนิดนึงนะ ที่เหลือโอเคเลยสำหรับการใช้งาน stylus เนี่ย ผมว่าแนะนำสำหรับใครที่เอาไว้จดบันทึกหรือเอาไว้แบบจดงานทำงานบ่อยๆนะครับ แนวที่น่าสนใจคือคุณสามารถเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถ swap นะครับเป็นหน้าจอใหญ่ได้ทันที ไม่ต้องเปิดเกมใหม่ อันนี้ชอบมากนะครับ แบบผมอยากเห็นหน้าจอกว้างๆก็สามารถเปิดได้ แต่จะเห็นว่ามุมมองต่างๆ มันจะมีความบีบเข้ามานะ ด้วยข้อจำกัดของ ratio หน้าจอ กล้องนี้ต้องบอกว่าถึงจะตัวเล็กนะครับ แต่คุณสมบัติเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ รองรับ macro มี ultra wide ต่างๆ ครบนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่า periscope นะครับที่ สามจุดห้า เท่า ก็สามารถใช้งานได้ดีครับ แล้วก็มีโหมดอื่นๆให้ใช้งานอีกเยอะเลย อย่างวิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง โฟร์ เค นะครับ หกสิบ เฟรม สบายๆเลยนะครับ มีโหมด Movie นะสำหรับถ่ายวิดีโอ แล้วก็มีโหมด Pro อะไรต่างๆ ครบนะครับสำหรับโหมดการใช้งานปกติ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยกล้องไม่ธรรมดานะครับ ตามฉบับแบบฉบับ ห้าหมื่น บาทก็ต้องทำดีๆหน่อยนะครับ ภายใต้ ข้อจำกัดของมันนะครับ แล้วโหมด Portrait อ่ะเขามี Harcourt ด้วยก็คือเป็นโปรไฟล์สีนะครับ แล้วก็การ process นะครับ ตามแบบฉบับของ Studio Harcourt ซึ่งจะเหมือนกับ Honor สองร้อย Series นั่นเองนะครับ ผมว่าดีทีเดียว เดี๋ยวดูใน อ่า insert ตัวอย่างภาพถ่ายกันครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่า Honor Magic V สาม เนี่ยยอดจองเขาทะลุไปถึงเดือนธันวาคมแล้วนะครับ ซึ่งมัน success มากนะครับสำหรับมือถือราคา ห้าหมื่น กว่าบาท คือมันไม่ได้ถูกนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นฝาพับอีกนะครับ ก็ยิ่งบีบคนใช้ไปอีกนะว่าเฮ้ยบางคนไม่ได้ชอบฝาพับ ฉันก็ไม่ซื้อ ฉันไปซื้อรุ่นอื่นนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยมันทลายมัน breaking ice ในเรื่องของอ่าข้อจำกัดของฝาพับมากๆนะครับ สำหรับการพกพาเนี่ยมันคือมือถือปกติเลยครับ ทั้งเรื่องของน้ำหนักแค่ สองร้อย หน่อยๆนะครับ แล้วก็ความบางแค่ เก้าจุดสอง มิล ต้องลองมาถือจริง คือมันเหมือนกับมือถือที่เราใช้ปกติเลย แต่สามารถกางจอมาใช้เป็นจอใหญ่ๆได้ อันนี้มันดีอ่ะ มันดีมากนะครับ แถมมีปากกาให้ใช้ด้วยนะครับ แต่ปากกาเนี่ยซื้อเพิ่มเอานะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เขาก็ไม่ได้บังคับให้คุณซื้อนะ แต่ถ้าใครเอาไว้ใช้จดบันทึกนู่นบันทึกนี่ คุณก็สามารถซื้อเพิ่มได้ครับ รวมถึงคนใช้ Honor Magic V สอง เดิมด้วยนะครับ ก็คือใช้งานร่วมกันได้เลยนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะ ในเรื่องของสเปคเองก็ถือว่าเป็น flagship อยู่แล้วนะครับ Snapdragon แปด Gen สาม เล่นเกมใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ กล้องถือว่าดีทีเดียวครับ ซูมถ่ายวิดีโอกันสั่นนิ่งนะครับ สีสันดีด้วยนะครับ ได้เรื่องของลำโพงคู่ต่างๆ ครบนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ แถม Body Structure เนี่ยแน่นหนาทนทานมาก กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ด้วย ผมว่ามันครบ มันครบจริงๆครับ ผมยังอยากได้เลยใช้มันขนาดนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปลงทะเบียนจองไว้นะครับ ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ ในราคา ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรื่องของโปรโมชั่นอาจจะไม่ได้ลดอะไรมากนะ ใครสนใจก็ลองติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ ก็มีโปรโมชั่นหลากหลายเลย จะเป็น trade-in จะเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับ เห็นว่าเขาขายดีเพราะโอเปอเรเตอร์เพราะลดไปหมื่นหนึ่งนะครับ เหลือ สี่หมื่น กว่าบาท โอ้ยิ่งว่าถูกไปเดิม ถูกกว่าเดิมไปเยอะเลยนะครับ โอเค ใครสนใจลองไปเล่นหน้าช็อปนะครับ ผมแนะนำให้จับตัวจริงก่อนตัดสินใจ เพราะว่า ให้ผมอวยอย่างเดียวก็มันก็จะดูแปลกๆนะ ลองไปจับครับ แล้วคุณจะชอบ สวัสดีครับ